ต่อจากวันที่ผมเพิ่งโดน ticket เฮ้ยเดี๋ยวผมเช็ด เฮ้ย สวัสดีเอ่อหลังจากที่ผมโดน ticket ไปเมื่อวานวันนี้ ตอนนี้บ่ายสามของวัน เสาร์ October สิบเอ็ดอ่า ผมตื่นมาสายมาก ผมกะจะมางานอ่า homecoming ที่มีที่มีอาหาร เอ่อ ที่มีอาหารที่มี international food เขามีอีเวนต์นะครับ แล้วก็มีฟุตบอลเกม ผมพลาดทุกอย่าง แต่ว่าวันนี้ ฟุตบอลเกมมันยังแข่งอยู่ คือมันเริ่มตั้งแต่บ่ายหนึ่งตอนนี้บ่ายสามแล้วดูดู ดูซะก่อน เขาเงินผมดูผมมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในเขารีบมามาก นี่ผมมาดู ผมไม่รู้สกอร์มันเป็นยังไงนะตอนนี้ แต่ผมรู้สึกว่า ดูไม่ออก ไม่รู้ป้ายอยู่ไหน ป้ายมันอาจจะอ๋อ เฮ้ยผมดูไม่ออกว่ะ แต่ผมว่า วอลโบฝั่งไหนวะ เฮ้ยผมไม่รู้ฝั่งไหน แต่ว่ามันชนะกันขาดมากรู้แค่นี้ห้าสิบสองต่อเจ็ด น่าจะจบแล้วด้วยนะครับผม หรือว่าพักครึ่งเฮ้ยผมดูไม่ออกจริงๆผมเพิ่งมาถึง เออ เอาเป็นว่าอ๋อเพื่อนผมอยู่ตรงนั้นด้วย อ่า แต่ว่าเออเขาบอกกันอยู่นะครับว่าไอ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 เขาบอกกันอยู่นะครับว่าทีมวอลโบของทีมเรียนผมที่เป็นฟุตบอลเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่แต่บาสเกตบอลเนี่ยโอเคกว่านี้ เยอะ เขามาละ แล้วก็เฮ้ยตรงนี้ถ้าเกิดผมทำอย่างนี้ผมต้องปรับแสงให้มันสว่างมาก เพราะข้างหน้ามันก็จะสว่างสุดๆ ข้างหลังผมก็เป็นกองเชียร์ เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปดีกว่าผมเจอไปหาหาเพื่อนผมดีกว่าข้างกับ march band ด้วย ก็เอ็มลิงอยู่นี่ เป็นสิทธิพิเศษนะฮะ คนคนไม่ค่อยเยอะให้ฝั่งนู้นเยอะกว่า นะห้าสิบห้าต่อเจ็ด ก็เลยฉลองกันเลยเห็นไหม ข้างล่างผมเป็นตึกเอ่อ โรงจิม คิดอะไรคำคำศัพท์ยากมาก เสร็จแล้ว What are you talking about? Oh, hey, how are you? เข้ามารถหาอะไรกินต้องหาอะไรกินแล้วไม่ไหว หน้าหน้าเมามาก เพื่อนผมก็งงผมพูดอะไรไปไว้วะ ตามนั้นแล้วในเวรเดียวโอ้ยในเวรเดียวแล้วในวันเดียวกันนั้นเอง ผมก็มาที่ The Dunes อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผมมาครั้งที่สองหรือครั้งที่สามวะแต่มาครั้งนี้ ก็หนาวเหมือนเดิมอากาศหนาวแล้วคนก็ไม่ค่อยมีเพราะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วด้วย เห็นปะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิป ที่ไม่คลิปวิดีโอที่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนนั้น ตอนที่มาดู fireworks ก็คงจะทราบดี ว่ามันเป็นยังไง พอดีมันอยู่ใกล้มากครับแล้วเพื่อนผมก็ รู้สึกอยากจะมาอยากจะแวะมา ผมก็เลยมาด้วยเพราะผมก็ว่าง เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูว่ามันเห็นเอ่อ เห็น downtown ชิคาโกตรงนั้นด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย เดี๋ยววะ ไหม ไหม ดูตรงนี้มัน ชัดกว่านะ ให้ดูงั้นด้วย โรงงาน ผมจะเดินไปตรง คือหนาวจัดเออ ก่อน ตัวหน้าบวมขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย รู้สึกว่าวันนี้หน้าแย่มาก คือบวมจัด แล้วก็หนาวจัดด้วยครับผม เห็นเด็กๆไหม เด็กๆเขาก็มาเล่นน้ำกัน หน้าผมก็เลยมืดเห็นหน้าก่อน อย่างที่เห็นนะวันนี้ผม ตื่นมาไปที่สนามฟุตบอลพลาดงานหลายๆอย่างของที่ทางโรงเรียนเป็นงาน homecoming นะครับของพวก เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า ศิษย์เก่าเข้ามานะครับผมผมพลาดงานอาหารด้วย ก็ ทำได้แต่เพียงไปกินร้านอาหารจีน แล้ววันนี้ตอนตอนคืนนี้น่าจะต้องเอ่อ มี ไปเที่ยวกับเพื่อนนิดหน่อยตอนเย็นแต่ว่าจะอยู่ที่นี่แหละก็ วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเข้าไปที่ชิคาโกครับผมวันนี้พักหนึ่งวัน สามวันนี้ เพราะว่า take สาม day off เลย นะ หนาว
那种我也不知道，就看着拍板到那种倒影的感觉。
คือพวกผมเดินเข้ามาที่ร้านแล้วแบบ มาผู้ชายสองคนแล้วก็ถ่ายรูปกัน คือผมคิดว่าเขาคิดว่าพวกผมเป็นเกย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วผมใส่ขาสั้นมาแบบนี้ด้วยเนี่ย สวยงามเรียบร้อย แล้วมาซื้อกระเป๋าเล็กกระเป๋า กระเป๋าแบบว่า
เอาแถว
ใช่ ตายห่าไม่เป็นไร ตายวันนี้ก็ ตะบะแตก ซื้อของเมื่อกี้โคตรเยอะเลยอะเมื่อกี้เข้าไปที่ เข้าไปที่อ่า ร้าน แล้วก็ไปซื้อ Skinny Cow มาด้วย ผมเพิ่งเคยเพิ่งผมเพิ่งเคย ผมไม่อยากแกะดูอะแต่เป็น Skinny Cow ชื่อว่า Skinny Cow ผม
每天都在在注意两样。
ผมไม่เคยกินแต่ว่าได้ยินมาว่ามันแซ่บ โชคดีแล้วครับ วันนี้ผมไม่นับไม่เนื้อไปแล้วแคลอรี่แคลอรี่ผมไม่สนใจออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกด้วย โชคดีนะมันยังไม่จบแค่นั้น มันยังไม่จบแค่นั้น มันต้องตบด้วยพิซซ่าสักถาด